สำหรับเพื่อนๆที่อยากจะเติมเกมออนไลน์ ก็ขออนุญาตฝากร้าน Cookie Land Shop ไว้ด้วยนะครับ ร้านจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย เติมเร็วทันใจปลอดภัย ผมเองก็เติมกับร้านนี้ เติมสนุกไม่สะดุดต้อง Cookie Land Shop ฝากไปอุดหนุนกันด้วยนะครับ โอเคครับ วันนี้เราก็จะมาพาลุยแรงเซิร์ฟดาร์โกโก้ส่องอันดับสูงๆกันนะครับอ่าตอนนี้คืออยู่ประมาณร้อยกว่าๆก็โคตรมันแต่ตั้งแต่ top ห้าร้อยอ่ะ โอ้โหอย่างเหนื่อย นึกได้ก็เลยเออมาอัดคลิปดีกว่า พาส่องกันไปนะครับ มาอุ้ยทีมนี้ก็โคตรเพี้ยนแล้ว มีทีมเพี้ยนเพี้ยนด้วยนะครับเฮ้ยน่าสนใจว่ะ เดี๋ยวขออนุญาตเอาซีรอนตีก่อน คือมันเจอทีมแปลกโคตรเยอะ พอมาไต่จริงจังเนี่ยอ่ะทุกคนอ๋อพี่ป้องนะครับทุกคน <laughs> ขออนุญาตตีหน่อยครับพี่ โอ้โห ไม่คิดว่าจะได้เจอกันบนแรงระดับนี้อ่าเหมือนเขาเซตมาแกล้งแหละ คงไม่ได้เล่นจริงจังอ่ะแต่ก็อย่าตีคืนเลย <laughs> คนแรกก็เอาแบบเอาเรื่องเลยนะครับ ก็ว่าอยู่ทีมแปลกๆ ไม่เป็นไร ทีมซีรอนอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวไหนๆก็อัดคลิปแล้ว ทีมจะเหมือนเดิมเลยนะครับ เหมือนกับที่เราเนี่ยได้ทำการลงคลิปไปเมื่อวานนะ สามารถไปย้อนดูคลิปก่อนหน้านี้ได้นะครับ แล้วก็ทุกอย่างคือเหมือนเดิมวิธีการตีแบบละเอียดยิบเรามีให้หมดนะ อ่าโอเค ประมาณนี้ ถ้าเป็นไปได้พยายามอัพพวกอ่าค่าพลังของบิสกิตให้เป็นเลเวลยี่สิบ เพราะว่ามันจะได้ความแรงเพิ่มขึ้นมา เออ เป็นแนวทาง อ่าทุกคนดูทีมนี้ ผมเจอค่อนข้างจะบ่อยนะครับ น่าจะเป็นพาเฟ่เพราะว่าค่าพลังเนี่ยไม่เกินสองล้าน แต่ว่าทีเนี้ยเขาใส่สมบัติเป็นพยันอะผมจะเอาทีมเดียวกันไปตี แต่ว่าจะเป็นทีมที่ใส่เป็นตำราแล้วก็นกหวีดไปนะครับ โอกาสชนะถามว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไหม ไม่ แต่เรารู้สึกว่าเราเนี่ยมีโอกาสชนะได้มากกว่าเขา อาจจะมีพลาดตามจังหวะเกม ถ้าพาเฟ่ตายก็ซวยไปนะครับ แล้วแต่จังหวะ แต่จากที่ลองมาถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดเนี่ย เออ ก็จะไม่แพ้นะครับ แต่พาเฟ่ต้องรอด อืม อย่างนี้เลย อย่างนี้เลย ก็ตีง่ายๆครับ อย่าคิดเยอะปวดหัว หรือจะเอาซีรอนตีก็ได้ แต่ผมรู้สึกว่าซีรอนเนี่ยตอนตีไปทีนี้มันมีจังหวะที่พาเฟ่เขาไม่ตายเว้ย แล้วแม่งฟื้น ฟื้นที่เต็มหลอดแม่งเจอสวนที่แตก <laughs> เออนี่ก็เริ่มดึกแล้ว ลิ้นจะพันหน่อยนะครับ แปลว่าแบบโอ้โหอัดมาลวนมาก ลวนมากวันนี้ อ่าโอเค อันนี้อะไรวะเนี่ย ไม่รู้จริงๆว่ะ ทีมมาสไตล์นี้แม่งเดาโคตรยากอ่ะ เขาต้องการอะไรอ่ะ <laughs> เออ ไม่รู้เดี๋ยวค่อยว่ากัน อ่ะเดี๋ยวคนนี้ก่อนสิ คนนี้เป็นสองแท้งเหรอ ผมว่าสามแท้งนะ น่าจะเป็นสามแท้งราชาพูดนะครับ อ่ะ เดี๋ยวซีรอนหวด เหมือนเดิม เอ้ย โอ้ ไม่ใช่ เขาหลอกเรา แล้วเราจะรอดไหมล่ะเนี่ย โอ้โห ปวดหัวเลย คิดว่าเป็นราชาพูดนะครับ ใส่ตัวแบบนี้คือไม่ใช่เลยอ่ะ เอ้ย โอ้ อย่าฝืน อย่าฝืน ได้อยู่ครับทุกคน มันจะมีความเสียวนิดนึง อย่างที่บอกเจอหลอกมาเยอะนะครับโมแรงแบบนี้อ่าก็เลือกตีประมาณนี้แสดงว่ามันตีได้ทั้ง ไม่ว่าจะเป็นราชาพูดหรือว่าเฟโตชิเน่ขึ้นอยู่กับจังหวะว่าเราจะโดนขัด skill หรือเปล่า อันนี้ผมไม่แน่ใจจริงๆว่ะ จะเป็นเฟตูชิเน่ฟินองเซีย อ่ะขอลองหน่อยนะ อันนี้ไม่ไม่รู้ว่าทีมเป็นสไตล์ไหนอะแต่น่าลองมากเลย จากสมบัติต่างๆ โอ้ยเยติว่ะอ๋อก็ meta ธรรมดา คิดเยอะแหละ <laughs> นี่เป็นอาการคนคิดเยอะนะครับ ทับร้อยสี่อ่าเปิดเกมไปบึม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 เอาแล้วครับโกชิตนะครับอ่าโถมโถมโอ้ยเรียบร้อย เรียบร้อยนะครับหวานเจี๊ยบนะเลือกตีแบบให้มันแบบเออ ง่ายๆหน่อย ดูค่าพลังหน่อยสิ คาเวียแบกทีมมากในช่วงนี้นะครับอ่าลืมบอกไป candy ซีรอนแล้วก็ candy คาเวียยิ่งเยอะยิ่งแรงนะครับบอกเลยว่าโคตรจำเป็น ทีมนี้เราตีดีไหมอ่ะ ไม่น่ามีอะไรนะครับทุกคนอ้าวเดี๋ยวขออนุญาตตีค่าเวลาไปเลยแล้วกัน ซีรอนนี่แหละอย่าไปคิดเยอะปวดหัวสามแท้งฟินองเซียเฟโตชิเน่แล้วก็ใส่เป็นลิลลี่เป็นตัว damage หลักของเขานะครับ ปิดได้นะเว้ยไม่ใช่ชนะแบบนั้นไปแพ้แบบนี้นะขี้แตกนะมึงเฮ้ย ปิดได้ไหมโอ้โหงานเข้าแล้วครับเราประมาท <laughs> ผมบอกแล้วเฟตูชิเน่มันเกรียนว่ะ พระเจ้า ผมประมาทเองทุกคนกะว่าปิดได้แน่นอนไม่เอาแล้วถ้าเจอไอ้คู่นี้ไม่ตีไม่เข้าครับมันมีการยั่วยุไง เออแล้วลืมสมบัติเขาด้วยเขาใส่เป็นนกหวีดนี่ประมาทจริงนะเนี่ยอันนี้ผมโง่เองพูดเลย ผมพลาดเองนะครับ <laughs> ลุงก็ทีมธรรมดาไปตีก็ชนะแล้วอ่ะไม่เป็นไรถือว่าซื้อเวลาอ่าอันนี้น่าจะเป็นสามแท้งเนาะเพราะว่าตำแหน่งการวางตัวเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นสามแท้งนะค่าพลังก็ไม่สูงเกินอ่ะเดี๋ยวตีให้ดูนะครับ สามแท้งก็ซีรอนตีได้แต่พยายามหลบไอเฟโตชิเน่บาชีสแบบเมื่อกี้ไอเราประมาทเนี่ยกะว่าแรงไม่สูงมากตีเข้าโอ้โหรู้เรื่องเลย <laughs> เออไม่โดนขัด skill นะครับ นี่นี่หวานเจี๊ยบเป็นไงชนะสี่ห้าร้อยแพ้พันกว่าโคตรโง่เลย <laughs> ผมหลอนเอง ผมมันมึนเองนะครับโอเคอันนี้เป็นอะไรอันนี้ค่าพลังสูงมากคาดว่าจะเป็นสาม damage นะครับ อ่ะขอลองหน่อย ตั้งแต่ใช้ซีรอนมาไม่ค่อยได้ลองตีสาม damage แบบแรงๆแบบนี้เลยอ่ะขออนุญาต test ดูซิ จะตีเข้าไหม แต่จริงๆเอาพวกทีมพาเฟ่ตีก็ได้นะครับถ้าจังหวะไม่มีอะไรผิดพลาดก็แก้ได้อือหืออือหือโอ้ได้ว่ะทุกคนตีได้นะครับ ไม่โดนขัด skill ไม่โดนใดๆทั้งสิ้นแต่ว่าแต่ว่านี่ไง เรียบร้อยอันดับขึ้นมา หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ หนึ่งร้อยสี่สิบแปดแล้วนะครับ เสียดายฟิลเจลลี่ฟิชดาวยังไม่ค่อยเยอะ damage ก็เลยอ่ะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ โอ้ยอันนี้อะไรอ่ะเขามีการปรับตัวแท้งใช่ไหม เป็นคู่ของราชาพูดนะครับอันเนี้ยไม่ใช่สามแท้งแน่นอนเพราะว่าค่าพลังก็ อยู่ในเกณฑ์แปลกๆเอ้ยเดี๋ยวขอลองเป็นสาม damage ไปตีก่อนละกันนะครับเพราะว่าสาม damage มันสามารถตีราชาพูดได้ไงอ่ะเป็นสองแท้งทีนี้คือจะตีเข้าหรือเปล่าก็อยู่อีกเรื่องหนึ่ง ขอ test หน่อยแต่เดาว่าซีรอนไม่น่าตีเข้านะเพราะว่าหืมดาวเขาแน่นๆอ่ะ อ่าเซสาม damage โอ้โหตายตั้งแต่ต้นเกมงานเข้าแล้วโกชิผมไปเร็วจัด <laughs> มันแรงจังวะมันเซ็ตยังไงให้แรงขนาดนี้ อือเอาไม่อยู่จริงนะครับ โอ้ทีมน่าสนใจมากกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าเกิดว่าเราได้เนี่ยทีมนี้ผมว่าจะไปลองทำอยู่ อืม เราก็เคยทำไปแล้วตอนรีวิวหรือเปล่าแต่ว่า อ่าทีเนี้ยเหมือนเหมือนแบบเขามีการเซตให้มันแรงมากอาจจะใส่โจมตีทั้งคู่นะครับผมบอกก่อนตั้งแต่ลิลลี่มาเนี่ยผมเพิ่งจะเล่นลิลลี่เป็นสายโจมตีก็เป็นในทีมเนี้ยไอทีมซีรอนนะครับทีมธรรมดายังไม่เคยลองเลยว่ะโอ้เขาท่าเฉย อันนี้อะไรอะเนี่ย โอ้โหอันนี้ก็เป็น meta แปลกๆนะครับสมบัติมาเฟี้ยวเลยอ่าอันนี้สามแท้งไม่น่ามีอะไรสามแท้งก็ซีรอนหวานเจี๊ยบไปนะครับ อ่า ส่วนใหญ่ก็โอกาสชนะค่อนข้างสูงมากเวลาเก็บแต้มกับทีมสามแท้งเนี่ยซีรอนค่อนข้าง ชนะดีอะใช้คำนี้ไม่ค่อยพลาดเท่าไหร่ เพราะว่าเขาไม่มีตัวมาขัด skill ตอนต้นเกมนะครับนี่นะมันก็จะออก skill ไหลลื่น กินกับไอทีมนี้เป็นหลักแหละส่วนหนึ่งแท้งคือเดายากมากเพราะว่าตัว damage ตัวอะไรมันมีการพังพลังด้วยไง อืม ทำใจกันไปนะครับ อ่ะเดี๋ยวลองตีดู ผมว่าจะเอา เขาไม่ตายฟื้นเอาไงดีวะดาวโอ้ยดาวโกชิตสิบดาวไม่น่ารอดนะครับอาสาม damage แรกเลยไม่คิดเยอะแล้ว อืม เป็นทีมคล้ายๆกันโอ้ทีมเดียวกันเลยก็ว่าได้แต่ว่าแตกต่างกันที่ของไส้ไหนเนี่ยเขาดีกว่าแน่นอนดาวโคตรแน่นแล้วก็สมบัตินะครับอันดับก็ใกล้เคียงกันโอ้โห ราชินีเอ้ยโว้ยอย่าตายเอ้ยเราไม่มีตัวตายทีนี้เรามึงได้ส่วนบ้างเอาแล้วครับอืมเรามีนักหวีดโอ้ยแต่ว่า เขายังอยู่ครบเลยว่ะน่าจะยากนะครับ โอ้ยไม่แน่ไม่แน่ไม่แน่เหมือนกันปิดเกมโกชิตมันมันมันใช้ไปยังวะ โอ้โหเสียวอุ้ยอย่าอย่าแทง นิดเดียวนิดเดียวขอร้องขอร้องขอร้องคิมสันโอ้โห จริงๆเนี่ยถ้าของใกล้เคียงกันผมว่าเราชนะแน่นอนนะครับมันมีความต่างอยู่นะเห็นไหมเออมันมันต่างเกินไปอันนี้พอเข้าใจได้เลยถ้าของใกล้เคียงกันยังไงมั่นใจว่าชนะนะอันนี้คือแบบ ดาวต่างกันคนละโยชน์สามสี่เท่าอ่ะ <laughs> เอออย่างไรก็ได้สู้แล้ววะเออได้พอเห็นภาพนะครับว่าเอ้ยก็เป็น meta ประมาณนี้ อ่ะโอเคคู่เปโตชิเน่แกอันนี้แรงต่ำไปไม่เอาเนอะอ๋อตอนนี้แกรนสามตัดอยู่ที่ประมาณ สามสี่ พันอ่า อันนี้สามแท้งเป็นไปได้ครับอ่ะหวดไปซีรอน หวานเจี๊ยบให้หน่อย เออต้องแบบนี้สิวะ จังหวะที่พลาดส่วนใหญ่ในทีมนี้มันจะพลาดตอนที่อ่ามีลิลลี่เขารอดอยู่เออมันซวยตรงนั้นแหละลิลลี่หรือว่าฟินองเซียเขารอดเราแม่งไม่สามารถปิดเขาได้นะครับแต่ถ้า ปิดได้หมดก็เรียบร้อยแบบนี้โอ้โหสิบเอ็ดถ้วยหนึ่งร้อยสี่สิบแปดนะครับไต่มันๆ วันนี้ไต่มาแบบโอ้โหนานพอสมควรอะหลายชั่วโมงอ่ะอย่างนี้สามแทงแน่นอน อย่าไปคิดเยอะปวดหัว สามแทงมันมีอะไรดีวะผมไม่เข้าใจเหมือนกันแสดงว่าป้าซีซั่นนี้กลับมาแบบเต็มรูปแบบนะครับป้ากลับมาแบบโอ้โห ฮิตมากกว่า ไอตัวอะไรวะเฟตูชิเน่บาชีตเนาะ รู้สึกว่าจะเจอเยอะกว่าแล้วนะครับบนแรงสูงๆอ่า เก็บกินไปเรื่อยๆรีหาก็ได้ถ้าบางคนแบบ อ่าทรัพยากรน้อยไม่ต้องตีทุกทีมก็ได้นะครับ สี่พันห้าร้อยไม่เอาละหาสักห้าพันใกล้เคียงกันหน่อย เนี่ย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 น่าสนใจเพราะเป็นทีมหลอกนะครับ ผมเดาว่าเป็นราชาพูดหลอกว่าเอ้ยอันนี้เหมือนจะเจอบ่อยนะครับคนนี้อ่ะขออนุญาตลองนะผมไม่มั่นใจแต่ขออนุญาตลองนั่นไงเป็นทีมหลอกจริงด้วย เขาเอามากันซีรอนเราอย่างที่บอกเหมือนในคนตอนต้นคลิปเลย ห้าสิบเอ็ดคนเดียวกันหรือเปล่าวะไม่แน่ใจแต่ดูจังหวะเกมโอ้ยโอ้ย โอ้ทีนี้ตัวเราแตกสองตัวเลยอะดิพลิกได้ไหมอะ พลิกได้ไหมอะอืมโอ้พลิกไม่ไหวนะครับเขาแรงจริงทีมของเขาก็น่าใช้เหมือนกันนะครับเป็นทีมที่ผมอยากจะลองทำอยู่แต่ไม่รู้ไส้ในท็อปปิ้งถ้าเกิดว่าใครมีข้อมูลส่งมาในเพจได้นะครับน่าสนใจว่ะ ส่วนตัว ไม่ค่อยได้ลองสองแท้งตั้งแต่แบบ ตั้งแต่อะไรเข้ามาวะตั้งแต่ราชาพูดเข้ามาคือแบบไม่ค่อยได้สนใจอ่ะเดี๋ยวรีหนีหน่อย อ่ะเดี๋ยวสักตาสองตาแล้วกันน่าจะพอเห็นแนวทางแล้วก็ meta นะครับ ราชาพูด อันนี้น่าจะเป็นสาม damage ใช่ไหม สาม damage จัดจ้านอ่ะสาม damage จัดจัดแบบนี้ก็ต้องซีรอนไปสิครับไม่มีสมบัติตายฟื้นด้วยอุ้ยแต่ว่าเป็นราชาพูดเอ้ยสตาร์ดัสว่ะมาว่ะยังมีคนใช้นะครับเอ้ยน่าสนใจโชคดีที่เราตีได้ข้อมูลดีๆโอ้โหแต่ว่าเปิดเปิดเกมเร็วโอ้โหแต่ว่า โอ้โหเป็นไปได้ไงวะ ของเขาแรงจริง โชคดีจัดที่ว่าไม่ตายฟื้นมาสวนถ้าเกิดว่าเขาใส่สมบัติเป็นขนนกเนี่ยเราไม่สามารถกินได้เลยเมื่อกี้ โอ้โหแต่ละคนแม่งปีศาจทางนั้น อ่าบาชีเฟตัวอันนี้สี่พันไม่เอานะครับ อ่ะ อันนี้น่าจะตีได้แหละสักตาหนึ่งแต่พอแล้ว น่าจะเห็น meta แปลกๆใครเจอก็ลองไปประยุกต์ใช้อ้าวเป็นคิดว่าเป็นสาม damage นะเนี่ยพลังทะลุสามล้านป่าวะลืมดูเลยเออผมพลาดลืมดูอ่ะเดี๋ยวดูว่าตีพาเฟ่เป็นไงถ้าเกิดว่าตีเขาไม่ตายนะไม่ตายฟื้นไหมโอ้ยแต่ว่าตายนะคนนี้ เดี๋ยวพาเฟ่เรียบร้อยแบบนี้ไม่มีตัว damage นะครับ ลิลลี่ซีรอนเอาอยู่แน่นอนอ่าหวานเจี๊ยบ โอเคก็ทีมที่ใช้ทั้งหมดก็จะมีประมาณนี้ประมาณสามทีมหลักๆนะครับถ้าเกิดว่าอนาคตมีราชาพูดเข้ามาก็อาจจะมีการปรับเปลี่ยนรูปแบบไปเรื่อยๆเนอะวันนี้ก็มีประมาณนี้นะครับสวัสดีครับ เท่าไหร่เอ่ยหนึ่งร้อยสี่สิบ <laughs> บ๊ายบายครับ